สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาทำคลิปน้อยๆ สิมาเว้าเรื่องที่ว่าพอมาฮอดสวีเดนนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เฮ็ดไว้สั้นๆ ก็มาช่วงไวรัสพอดี มาเจอช่วงไวรัส เข้ามาวีซ่าเยี่ยมนะคะ มาเจอช่วงไวรัสก็แฟนก็พากิน พาเที่ยว พาเรียนหนังสือ แล้วก็เวลามีงานน้อยๆ ลาวก็พาไปเฮ็ด ก็ไปนำลาว ก็ไปรับจ็อบน้อยๆ นำลาว แล้วก็แบ่งเงินให้ใช้ ก็พอบ่เฮ็ดให้เราแบบว่ารู้สึกเบื่อจั่งซี้ค่ะ อยู่บ้านซื่อๆ มันก็น่าเบื่อ เพราะว่ามันมีแค่สองคนเนาะ มันบ่ได้ไปทางใด เล่นโทรศัพท์แหน่ ออกกำลังกายแหน่ เฮ็ดอาหารแหน่ ช้อปปิ้งแหน่ จั่งซี้ มันแบบ มันเป็นหลายๆ อย่างที่มันพยายามเฮ็ด ปลูกผักแหน่ พยายามเฮ็ดอิหยังหลายๆ อย่าง ช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงหน้าร้อนอยู่เนาะ มันก็เลยต้องดัดแปลงอาหารผลไม้หลายๆ จั่งซี้ ดัดแปลงเฮ็ดแยมเฮ็ดหยังไว้เพื่อจะกินหน้าหนาว เต็มตู้เย็นอยู่ ถ้าเอากลับเมืองไทยไปได้ก็คือจั่งสิดีเนี่ย ก็มีความสุขกับชีวิตประจำวันทุกๆ มื้อค่ะ พ่อใหญ่ก็ดูแลเอาใจใส่ดี มื้อนี้ลาวก็พาไปสมัครเรียนไว้ บ่ฮู้ว่าสิได้เดือนใดหรือมื้อใดที่เขากำหนดสิให้เรียน ถ้าได้ไวก็สิได้ไปเรียนไว ก็สิพยายามตั้งใจเรียน เพราะว่าเพื่ออนาคตที่สิได้เฮ็ดงาน พ่อใหญ่ลาวก็บอกอยู่ว่า เฉพาะเงินเกษียณเพิ่นก็พออยู่พอกินอยู่ บ่เฮ็ดงานก็ได้ แต่ว่าเฮามาเฮาก็อยากเฮ็ดเนาะ เฮาอยากเฮ็ดงาน เฮาบ่อยากต้องมางอมืองอตีนที่สิขอแต่เงินเพิ่นจั่งซี้นะ เพื่อสิหาเงินส่งกลับบ้าน เพื่อสิไปดูแลทางบ้านเฮาจั่งซี้นะ ให้เฮาก็เอา บ่ให้เฮาก็ยังว่ามีเงินของเจ้าของ เฮ็ดงานของเจ้าของเองจั่งซี้ค่ะ มันน่าภูมิใจกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่าแรงมันก็แพง มันเป็นตาอยากเฮ็ดมากกว่า ก็เลยคิดว่าอยากสิเรียน แล้วก็จัก 2 ปี แล้วก็สิหางานเฮ็ด เพราะว่าขอลาวไว้แล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าลาวสิตกลงบ่ตกลง แต่บอกลาวว่าสิขอทำงานเด้อ เพราะว่าบ่อยากอยู่ซื่อๆ ลาวก็บอกว่าให้เฮ็ดอยู่ แต่ว่าต้องเบิ่งเวลาก่อน <laughs> ชีวิตอิหยังมันก็บ่แน่นอนเสมอไปค่ะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ เฮ็ดคลิปน้อยๆ ส่ำนี้นะคะ บ๊ายบาย